เมื่อกล่องเปิดกล่องฝาครอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการกดตัวนี้สามวิให้ไฟตัวแดงๆเนี่ย ไฟตัวแดงๆนี้ทางโทรศัพท์จะมองไม่เห็น นะฮะกดไว้สามวินะครับ ให้ดับหนึ่งสองสามดับไปแล้วเสร็จแล้วเราก็กดตรงนี้จูนเลย ไม่ <laughs> เข้า เอาใหม่ หนึ่งสองสาม ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็กดรีโมทตัวนี้ เนี่ยเนี่ยมันแบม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 ใส่กัน ดูทีนี้ดูการใช้งาน ยังไม่ได้อยู่ แต่มันมีการคือการรับกันนะ กดตัวนี้ปุ๊บไฟตัวนั้นก็ขยับแต่ว่ามันไม่รับกัน เอาใหม่เอาใหม่ กดให้ดับก่อน หนึ่งสอง สามมันดับไปแล้ว ก็กดตัวนี้ใส่กัน นะมันก็กระพริบกระพริบกระพริบแล้ว ไม่ได้ ไม่ได้ผล ไม่ได้ผลนะครับ เอาใหม่